สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยู่ทางไหนเนาะครับเนาะวันนี้อยู่ ลาดบัวขาวครับเติมการอยู่ เปิดชิป พร้อมกันครับบุญยูโฉมใหม่ <laughs> ตาปีศาจ <laughs> เห็นว่าไง งามบ่ครับสีนี่ เดี๋ยวขึ้นนี่ขึ้นนี่เสียวสีนี่เดี๋ยวแลน <laughs> ขึ้นสีเขียวแลน มันนี่เดี๋ยวสีนี่ เติมการอยู่ครับ ห้าทุ่มครึ่ง อยู่ซาเชิงเทราครับ เดี๋ยวให้ไปเพื่อนเพื่อนเบิ้งข่าวๆ ว่ามันมีจักสีมีจักสเต็ป ความยาวแต่ละความยาวแต่ละพื้นนะครับมันมีสองสองอันนะว่าล่ะ แปดสิบเส้นครับความยาว นะจำได้ได้อันนี้ได้ มานับน้ำกันบ่ใครนับเพื่อกันเท่ากันใด <laughs> อันนี้สองสเต็ป นี่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สามสิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบสามสิบสี่ครับ สามสิบสี่อันไปสามสิบสี่สามสิบสี่สเต็ปเอา ใช่ป่ะเพื่อนป่ะ <laughs> โอ้ยใส่ประวัติว่าไว้เลยครับ แล้วบัดนี้ ให้มันเฮาบ่ต้องกดเปลี่ยนก็ได้เฮากดให้มันเปลี่ยนเองก็ได้เนี่ยให้ให้เขาเล่นให้เขาเปลี่ยนเปลี่ยนโดยอัตโนมัติเขานะคล้ายๆว่าระบบออโต้ติเฮาก็กดตัวกลางนี่ไม่รีโมทของเขาอยู่นี่ ปึ๊บ ไปเองบ่นั่น กดไปละ นะเขาจะเปลี่ยนของเขาเองเลย ไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่ว่านั่น เดี๋ยว อันนี้ให้เอาเป็นแบบนี้ก็ได้นี่ นี่เป็นเป็นไฟแบบอันนี้ก็ได้ เปิดไฟไฟยังไง นี่ ไม่ต้องให้เป็นดวงตาก็ได้เป็นแบบนี้ก็ได้ มันมีมีหลายให้เรียก นี่ แบบนี้ก็ได้นี่ นะมีหลายอย่างเลย นี่ สี่ก็มี เออสี่ห้า หก เจ็ด ได้นับลงก็เจ็ดแปด เก้า ประมาณเก้าอันครับเช็ดสีแบบนี้ สีแบบนี้เก้าอันครับที่บ่บ่นับเป็นดวงตา ได้อีกบุเดี๋ยวคร่าวๆมี เพิ่มแสงแล้วก็รีแสง แล้วก็ให้เขาเร็วให้เขาซ่าเนี่ยก็ได้ ดู เดี๋ยวหางเวทให้เอาสิทายให้เบิง ความกว้างความยาวอีกครับ เป็นแบบใดถ้าเพื่อนๆอยากได้ เออเพื่อน หันอยู่บนมืดเนาะอันบ่รู้จักว่ารถไหมจอดอยู่ในป่าหรือจอดอยู่มุมมืดไหมเปิดสเต็ปนี่ไหมเนาะ <laughs> ตาแดงๆนี่ไหมตาใหญ่ๆนี่ไหมเรื่องตยานนี่เนาะ อันบ่รู้จักว่าหม้องนี้แม่นมีรถจังซี่ เห็นไหม ตาเหลียกๆใช่ไหม ออกกะหกทุ่มครับห้าทุ่มห้าสิบห้าแล้วครับออกกะแล้ว ลูกพี่ ลูกพี่ ครับ ลูกพี่เขากะจะมาฮอด คุณละบัดเนี่ย กับคุณละเครื่องขึ้น เอาลูกพี่ครับก่อนกับฮอดหกทุ่มเขาก็เอาต่อโดยประมาณนะ <laughs> แค่แล้วตั้งวางอีกที่เก่าแหละแต่ว่า มานี่ ทำงานเป็นกะ ไฟเฮาไฟอยู่ใน โอ้เบิ่งแต่ไฟมาเบิดขึ้นจะว่า เรื่องว่าจะของสิง่วง อืม ถึงแล้วครับถึงแล้ว ท่าเรือถึงสะพาน กำลังจะข้าม ข้ามไปเชียดศรีราชาได้บ่นะ ไปลงฮาร์เบอร์ ลูกพี่เขานะครับ ทีหนึ่งครับทีหนึ่ง ที่หนึ่ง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 ครับอะไรล่ะทีหนึ่งสิบกว่านาทีนี่ล่ะ ตื่นแล้วเป็นเวียกตัวบัดนี้ ลง แต่เศร้าแต่แซวแค่นี้ สวยมากมันเด็ด ห่อน อารถไหล อยู่สวกเขานี่แหละมาเฮามานอนจะเฮานอนฟังนั่น <laughs> มาลงแล้วเฮามานอนฟังนั่นประจำนั่นเห็นปะ มีผู้ใดนอนก่อนเฮาบ่ ว่างว่าง อู้น รถแล่นออกมา เข้าเขตศรีราชา ต้องเสร็จแล้วครับกำลังสั่งรถเป่าเวลา ตีสองยี่สิบสามนาทีครับ ลูกพี่บ่บอกไหมเขาเรียนว่าเบิดมือเบิดขึ้นกันเลยบ่บอกว่าได้งานแล้ว ห้องจมไม่ใช่แม่ในใจอยู่ เขากรุงเทพครับแต่บ่ได้เข้าไปทางเก่าได้บัดเนี่ยพูนได้บัดเนี่ยเขาเราฟังได้บัดเนี่ย แต่เก่าก็เข้าไปทางนิมิตใหม่มามอไปอันนี้พูนขามกรุงเทพพูนนะไปอยู่ฟังพูน <laughs> สายซีครับ เล็กซับ
ใส่สองหม้อง
อยู่แถว ใส่ใส่สองหมองเอาลูกสองหมอง
ใส่สองหม้อง
อืม
กับเหล็กคาไทย
มี พอจบหรอกมันว่าแต่ <laughs> สองมือไปได้เนี่ย โอ้ยเข้าใจว่ามันใส่หมองเดียวลงสองลงสองหมอง ไว้มือไหนเขาก็สิใส่อยู่เล็กซับมืออื่นก็จะสินอนถ่าใส่ตาไทยใส่อะไรก็ว่าสัน บ่ท่านบ่ท่านเพราะว่าเหล็กเหล็กอันอื่นท่านอยู่แต่ว่าเหล็กซับบ่ท่าน เราเดือก็ออกก็สิบาย จนแล้วก็แล่นไปกับมืด ว่าอีกแล้วโอ้ยภาษาดีใจ <laughs> เอ้ยเหล็กซับ สายซีหมองนึงกับพูดแล้ว อันนั้นแห่งหยุดรับตัวสามโมง หาอีกไทย ฟังหน่อย สองวันครับสองวัน โอ้ ตีสี่แล้ว อยู่เส้น บางนาตราดครับ บางนาตราดบางนาตราด เอาสิไปแยกขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์ เส้นกาญจนาครับ ไปข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงสะพานกาญจนาแล้วก็ไปลง พระรามสอง บทจุดห้องสิไปนี่มันอยู่พุทธมณฑลสายสี่ครับ ปกติเราก็ต้องเรียนพระรามสองไปมหาชัย เราก็ต้องเลี้ยวของมหาชัยไปกระทุ่มแบน เดี๋ยวก็ไป สายสี่ครับ แต่ว่า มันติดล่ะครับ ว่า เราจากตัวพระรามสอง พระรามสองมันแล่นยากนะ เจ้าเฮ็ดสะพงสะพาน แล้วก็ไปติดอยู่แถวมหาชัยอีก เราก็เลยสิไปทางพี่ไปเด้ ไปฮอดถนนกาญจนา ออกไปพุนแลนเส้นพุ่นเส้นใดไปบางแคนะเราจะไปเลี้ยวปิ่นเกล้านครชัยศรีเลี้ยวซ้ายไปไปฮอดพุทธมณฑล สายสี่ศาลายานะแยกศาลายานะเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปพุทธมณฑลสายสี่ ย้อนขึ้นมาเลย ทางนั้นแหละครับมันจังสิใกล้มันมันจังสิมันจังสิเร็วนะ แล้วก็มันแล่น มันแล่นได้ตลอดนะรถบรรทุก ก็มันก็ไม่อีกทางหนึ่ง มันไปได้สามทาง ทางเส้นหนึ่งก็เพชรเกษมนะครับฮอดบางแคบ่ล่ะ ถนนเพชรเกษม เขาเลี้ยวซ้าย มันจะติดเวลาอยู่ทางนั้นถ้าย่ำขึ้นเดือกๆก็พอไปอยู่แต่ว่าย่ำบ่เดือกย่ำมือเว้นย่ำไปขึ้น <laughs> ติดเดี๋ยวนั้น เจ็ดไปเลี้ยวกันแล่นเส้นนี้ได้ใกล้ๆเลยครับพ่อไปโพพอดีไปโพใกล้ๆลงเหล็กพอดีไปฮอด สายซีก็เลี้ยวซ้ายไปก็เจอแล้ว ประมาณห้าร้อยเมตรก็ฮอดโรงงานแล้วกันเข้าไปสายสายนี้ได้ คันดึกๆเออนะไปได้อยู่แต่ว่ามันติดเวลานะช่วงนั้น ก็ต้องได้อ้อมไปพุ่นแล้วครับ ปิ่นเกล้าในพันใจสียังดึกขึ้นมาอีก <laughs> ไอ้ครับตึงรุ่นฝนตก เติมก๊าซแวะเติมก๊าซที่ชลบุรีบ้าน อนุโมทนาให้มันได้ออกก่อนเที่ยงครับถ้าออกก่อนเที่ยงอะเฮาเฮาท่านนะครับ เฮาไปใส่อยู่บางหน่อยท่าน กันออกก่อนเที่ยงกันว่า กันนั้นก็จบเลย กลายเป็นสองหมื่นครับใส่เหล็ก ใส่แต่แม่มันนะครับ เพราะว่าแม่เขาจะไปใส่อยู่อยู่สายสีตัวลูกเขาจะไปใส่อยู่บางหน่อยนะ ขันมันใส่อยู่สายสีตั้งแต่แม่อย่างเดียวเลยเนี่ยมันใครอยู่ มันน้ำหนักมันได้พอดีนะ เราได้แล้วเขาก็คุ้มผ้าแล่นอาลาดรถ เสียกำลังรถไปคันมันก็สิบ่โดนแน่นะ อยู่ทางทางด่วนแล้วครับเส้นกาญจนา กำลังขึ้นสะพาน ฝนไหม <laughs> ไอ้ฝนแหละฝนลิ้นไหม เอ้ยไปขึ้นสะพานไปได้กับฝนสิลิ้นรถ คนว่าไปทางบ้านกับขึ้นเขาไปได้กับพี่แต่ฝน จะเป็นจังได จากเราเผาเดียว เห็นแต่หน้ามันแย่งเฮาเลย รถล่าให้หลายเด็กไปเลย ตีสี่ยังรถทั้งหลายอยู่ รถก็เริ่มหลายคือว่ารถไม่กรุงเทพเนาะรถบรรทุก ตีสี่ตีห้าไม่ใช่ตีเวลาเนาะก็จะฟ้าวแล่นออกจากบริษัทจากโรงงาน มาขึ้นทางด่วน ออกทำงาน ตีสี่ตีห้าก็หลายคือว่านั่นแหละ มันแจ้งไปก็นี่รถน้อยได้ป่ะเนี่ยมันไปทำงาน หกโมงเจ็ดโมงก็ได้ แต่ว่าเขาเฝ้านี้จากรถน้อยละ เฝ้านี้เฝ้าไปหอดโรงงานแต่เช้า <laughs> ไอ้เขาว่าเปิดให้ตลอดคืนเด้แต่ว่าเปิดให้อยู่ประมาณหกโมงเช้าแหละก็จะปล่อยรถเข้าไป เขากะว่าหอดหันหกโมงเช้ามันสิเลี้ยวเข้าโรงงานรถ เป็นว่าไฟเหลืองๆพูด ไก่พูดเหลืองๆเป็นซ้ายสะพานทางสะพานทางพุ่นสะพานวีพ้น เสร็จแล้วครับเสียงพอดีไหม เดี๋ยวเปล่าอยู่เนี่ย <laughs> พันเบา
ไปไปไป
ขอบคุณครับ ดีดีดี เนี่ยพอดีครับ ว้าวมาเนี่ยวังน้อยวังน้อย <laughs> วังน้อยต่อครับเป็นตัวลูก อยู่เนี่ยเอาซะแม่ ออกกรุงเทพป่ะเนี่ยเออควันดำป่ะน่ะข้างล่างกัน โอ้ทางหลวง
ทางหลวง ทางหลวงรถห้าง
เป็นเป่าเลยเนี่ย คือว่ารถวิสัยอุบัติเหตุอยู่ตรงไหนขวางหนาวสิ โอ้ผมต้องกัดเด็ด ขับรถครับขับรถครับออกไปพุ่นแล้วครับออกไป เป็นเก้านครชัยศรีบุญทั้งแยกสารยาแล้วก็ไปบางบัวทอง แล้วก็ออกไปพุ่นเลย วงแหวนบางปะอินบางน้อย หรือบางน้อยเลยครับตรงนี้ เขาปิดสามโมงเลยครับโลกนั่นน่ะผมมีขอยกเว้นเลยล่ะปิดเร็วซ้ำ โอ้ด่วนมากเพื่อนเลย เส้นวงแหวนตะวันตกไหม อยู่ช่วงสิถึงแม่น้ำเจ้าพระยาไปครับ ขาเข้า บางปะอินไหมก่อนที่ข้ามน้ำเออ อย่างโมรถติดอย่างบนนี่โอ้สาฝ่ามา ติดติดติดแงกเลยนี่
เปียกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาไปใกล้ๆมันจะเป็นนี่อย่าง มันสิเบิดอยู่นี่ล่ะ เวลา สาทำเวลามาอีกเมื่อกี้กิโลแหม่สิฮอดเลยมันติดแงกแหม่ ติดก็ติดแล้วติดแงกแหม่ เบิดอยู่นี่แหละเนี่ยไปชั่วโมงก็บ่ได้ไปเอาเดี๋ยวเวลาอีกตั้งว่าสองชั่วโมงเบิดไปสองชั่วโมงนี่ก็จบบ่ทัน ของง่ายๆไหม เวลาเหลือเฟือไหมถ้าเวลาออกมาไหม มาเจอรถติดไหม เรียบร้อยเลย กลายเป็นโต๊ะข้างโอ้ยเนาะของง่ายๆไหมของบ่ ใช่ปัญหาอย่างซ้ำนี่เดี๋ยวนี้เวลาก็ แกเหลืออยู่คืบเดียวไหมอีกประมาณสิบกิโลนี่เดี๋ยวเนี่ยเวลาสองชั่วโมงเหรอ สิเบิดอยู่นี่ละสองชั่วโมงเท่าน่ะ สิบกิโลเนี่ยสิเบิดอยู่นี่แท้ๆล่ะติดแงกเลยนะ ติดธรรมดาให้นะติดแงกเลย รถคุณอ่ะรถเป็นสิบสิบเลน มาเขาเล่นเดียววะท่าน โอ้เป็นสลัวสลัวบ้างเพื่อน อยู่หนองแค่ครับเติมก๊าซอยู่ เที่ยวออกมาไหม ตอนนี้เวลาสองทุ่ม <laughs> สองทุ่มยี่สิบเอ็ดนาที ออกมาบาง เกือบสองทุ่มแล้วครับออกมาจากโรงงานแลนมา เติมก๊าซ เขาว่าคือเร็วเร็วเถอะมือนี้ท่านผมมาเครื่องเดียวสนอกเอามาตะลูกครับ <laughs> ปั๊มกว้างกว้างปั๊มนอนก็ได้ เอาน้ำมันก็มี มือนี้ว่างสเกาเต็มเลย มือเต็มเลย สารคามครับสารคาม กลางดงครับ ขึ้นหม้อกลางดงมา พอยางก่อน ถ้าเขาอยากให้ตกพอตกได้อยากให้ตกที่เขาน่ะเขาเปลี่ยนยางเราจักหรอ <laughs> ทั้งสองข้างเออสิพี่บอลนะอยากอยากล่องกันนะอยากล่องของกันนะ จอบเบิ่งแต่เหล็กสิไหลบ่นั่นล่ะพูดได้อยากได้เหล็กไหลมาเอาเด้อนี่ สารคามสารคาม บ่ไกลไปไหนนะครับไปค่ายขอนแก่นนี่แหละ กิโลไล่ๆกันกับขอนแก่น <laughs> บุญอยู่ว่าดอกตาน้อยใหญ่อยู่บุญอยู่บ่ง่วงดอกตาน้อยใหญ่อยู่มื้อนี้ เป็นสีเป็นสีใหม่ <laughs> ไอ อยู่ สายเลี่ยงโคราชครับ มาดู ความเปรี้ยวความว่าง ทางบักกว้างเลยเนี่ย ช่วงนี้สิบเลนบุญทั้งปีหาเลนบุญสิบหาเลน ตั้งนานนั่น แค่แต่ทะลุเส้น มิตรภาพแล้วครับทะลุเดี๋ยวซ้ายก็จะสั่งแล้ว ไอ้เพื่อนเบิ้ง กว้างหลายเปรี้ยวหลายจน จนนอนลำบากนะ <laughs> ยาน มีแต่สิบล้อรถพ่วงรถบรรทุกเข้าละพากัน จับกลุ่มนอนอยู่นำกันมึงได้ไปยูเทิร์นมึงได้มีบุตรนอนกับจังนอนได้นะก็ได้ เอามานอนดอก เอาบ่ทันนอนดอกสินอนแต่ว่าเขาบ่ทันนอนได้เพื่อน ว่าเด่น เอาบ่ทันนอนได้เมื่อคืนนี่เด้ <laughs> เมื่อคืนนี่เฮาอั่น ไปฮอด ล้านไม้ก็ตีได้ล่ะ ลงเสร็จแล้ว ตีสองเออลงเสร็จแล้วตีสองนี่เขาจำ ความกรุงเทพ มาฮอด มันก็แล่นมากกาวามาฮอด โรงงานสายซีน่ะมันเปิดให้เขาพอดี เขามาฮอดหกโมงเช้า มันก็เปิดให้เขาพอดี เขาในโรงงานเขาก็ได้ไปถ่า ก็กำลังสินอนก็นอนบ่หลับเนาะ เจ็ดโมงเช้าก็ได้แจ้งคิวเหรอ <laughs> หกโมงเช้าก็ไปเจ็ดโมงเช้าแจ้งคิวก็ขึ้นตาเช้าสองโมงเช้าก็จะขึ้นให้ไหมโมงแรกไหมจะว่าฮอดเที่ยง ก็จำมา แลนโอ้ย ทำเวลาได้ทำเพื่อนทำเวลาได้ดิ ออกเทพมา นักตัวแม่นักตัวลูกบ่มีนะแต่มาขึ้น น้องมาขึ้นจะบ้างหน่อยอีกนะ เร็วเร็วเร็วมา <laughs> รถติดนั่นแหละเดี๋ยวตายละ โอ้ พอเลี้ยวออกมา ทุ่มกับสองทุ่มนี่แล่นออกมานี่ เดี๋ยวนี้กับเวลา ตีหนึ่งยี่สิบสี่เลยยังมานอนอยู่นี่ตากันขอหากันอยู่นี่ นะไปจักหน่อยกัน ไปกินยังกันคันเขาจะกินพอดีเขาเสือข้าวเหนียวญี่ปุ่นนะจากเซเว่นมา เขากินแท่งนั่นมันมีแท่งหนึ่ง กินแล้วคันง่วงเขาก็สินอน คันซื่นก็บ่เป็นหยัง <laughs> นี่ละข้าวเหนียวญี่ปุ่นครับ กินเครื่องนึงแล้วแต่เป็นได้อีกเครื่องนึงต่อ เบิ่แล้วท้องแน่นก็สินอนตัว <coughs> คัน ให้เขานอนเลยเนี่ยง่วงก็จริงอยู่ มันนอนบ่สนิทมันนอนผมเมียนั่นเนาะท้องเขาบ่อิ่มท้องเขาหิวอยู่น่ะ นี่กลายเป็นนอนหูเมียเร็ว อรุณสวัสดิ์ครับ ง่วงไหมครับ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมง สี่สิบเก้าแล้วครับ โอ้ยสิไปสารคามมาแล้วพี่น้องเอ้ย เออ ร้านสุขสันต์ ไว้ลูกพี่ครับลูกพี่ผ้ามากกว่าสุมสิมาร้านน้ำลงพาณิชย์พะนะ <laughs> ตอนหน้าเขาเนี่ยเป็นร้านตอนหน้าเขาเนี่ยเป็นร้านน้ำลงพาณิชย์เลยแต่ว่าแต่ว่าความหมายเขาจะไปสุขสันต์นะ มาผิดร้านเขาไม่อยากหรอกเขาก็ออกไปโกสุมเขาจังออกไปสารคาม <laughs> แต่การเข้าไปสุขสันต์น่าจะเขาบัวระบือบ่ล่ะเอาบัวระบือไปสารคามบ่ล่ะเส้นใหญ่นะเส้นสี่เลนนะแต่ว่าอย่าละอย่าละ อย่าละทางมันจะซ้ำกันนะนะ แต่ว่า ทางเส้นนี้มันยังสร้างสวนเล่นซื่อหรอกมันเขาในหมู่บ้านรัฐ มันซื่อ ไปสารคามเหมือนกันนะผมกับสารคามพี่กับสารคาม แล้วความหมายมันจะมาหัวสูงมันพิมพ์ไล่มันคุยกับหมู่เพิ่นว่านั่น สิไป ส่งเลขโกสุมพะนะ นี่แหละครับแล่นทางลัดเข้าไปโกสุมคุณอยู่ครับเดี๋ยวนี้ออกจากกุดล่างมาครับ พอแล้วครับ
หาใจ
สุขสันต์สาขาสารคาม ครับเขาเรียกสุขสันต์เพชรน้ำร่งตัวนี้
นอนบ่อิ่มพักผ่อนบ่เพียงพอ
เป็นว่างเป็น วางไปดำรงภายในเซ้ย
อ่าถึงแล้ว
กำลังลงครับ เปิดพายเพิ่นเรียบร้อยแล้วทั้งแม่ทั้งลูกลงนี่เบิดครับปกตินี่สมมติว่าไปเอาญี่ปุ่นมองเดียว ส่วนมากจะลงสองหมองเด้ อันเล็กกันนี่ บุรีรัมย์กับสุรินทร์สิพ่วงกันสารสารคามกับบุรีรัมย์สิพ่วงกันมากันประจำนะแต่ว่ามื้อนี้ลงหมองเดียวครับ สารคามที่เดียว เสร็จแล้วก็ได้สิไปใส่ไม้บ่บ้านไผ่ก็ย่างตลาดครับสองหม่อง แต่มาอยู่นี่สองหม่องมันเสียไปทั้งเอ็นทั้งสองทาง ไม่จักมือบ่บัดนี่ยังสิได้ <laughs> ไม่มันยังหลายอยู่ไอ้รถมาถามไม่นะยังหลายอยู่ไม่มันบ่หลายหรอกรถมันหลายหลายก็ไม่ รับลานะครับเนาะหนาวย่านหลายๆจังพอกันไม่คลิปหน้าครับขอบพระคุณเพื่อนๆครับบ่จิบบ่ปลากันคอมเมนต์มาเล่นน้ำกันเด้อมีหยังก็ได้ครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ พวกเสือหลองเด้อ <laughs>